433,137 คะแนน พรรคลำดับที่2คือพรรคเพื่อไทยนะครับได้ 7,920,630 คะแนน พรรคลำดับที่3พรรคอนาคตใหม่ 6,265,950 คะแนน ลำดับที่4คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ 3,947,726 คะแนน แล้วก็ลำดับที่5คือพรรคภูมิใจไทยนะครับได้ 3,732,883 คะแนน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคิดเป็น 100% 51,239,638 คนนะครับ ผู้มาใช้สิทธิ์อันนี้ยอดสูงขึ้นจากวันที่ท่านประธานกกต.ได้กรุณามาแถลงเมื่อวันที่ 24 เพราะนั้นเนี่ยเราคิดที่ตัวเลขประมาณ 93% วันนี้คิด 100% นะครับ ผู้มาใช้สิทธิ์เป็น 74.69% ร้อยละ 74.69 นะครับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์คือ 38,268,375 คน ผู้ไม่มาใช้สิทธิ์นะครับผู้ไม่มาใช้สิทธิ์ก็จะเป็น 25.31% นะครับจำนวนก็คือ 12,971,263 คนนะครับอันนี้คือในเรื่องของจำนวนผู้มีสิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์ 74.69% ร้อยละ 74.69 นะครับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์คือ 38,268,375 คน ผู้ไม่มาใช้สิทธิ์นะครับผู้ไม่มาใช้สิทธิ์ก็จะเป็น 25.31% นะครับจำนวนก็คือ 12,971,263 คน นะครับอันนี้คือในเรื่องของจำนวนผู้มีสิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์และไม่มาใช้สิทธิ์นะครับ
กรณีข่าว ที่สำนักงานกกตยืนยันว่ามีการให้ใบเหลืองใบแดงอันนี้แท้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ข่าวนั้นยังไม่เป็นความจริงนะครับ ข่าวที่เป็นความจริงคือตอนนี้นะครับเรารับเรื่องไว้ทั้งสิ้นนะครับรับเรื่องไว้ทั้งสิ้นอยู่186เรื่องนะครับ186เรื่องเป็นทั้งในส่วนที่เป็นความปรากฏนะครับ40เรื่องแล้วก็ในส่วนที่เป็นคำร้อง71เรื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้กกต.ก็จะมีการดำเนินการนะครับจะมีการ ตรวจมูล กรณีก่อนแล้วก็จะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้มีการตั้งธงว่าจะต้องมีการให้ใบเหลืองใบแดงจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ให้พรรคไหนข่าวนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ
มีการสรุปไปแล้วหรือยังคะว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาจำนวนเท่าไหร่
เรื่องส่วนมากจะเกิดใกล้ๆวันเลือกตั้งนะครับณวันเลือกตั้งนะครับมีเรื่องทั้งสิ้นนะครับ 146 เรื่องนะครับแต่นะครับผ่านเวลาเลือกตั้งมาไม่กี่วันนะครับณเมื่อเช้าอย่างที่ท่านรองกิจนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับเรื่องเพิ่มขึ้นมาอีก40นะครับและก็ทยอยมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
คะแนนตรงนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
คะแนนที่รายงานขึ้นมาจาก ที่แบ่งเขตนะครับที่เมื่อกี้ได้ผมได้แถลงไปนี่คือคะแนนที่เป็นทางการแล้วนะครับเป็นทางการแล้วนะครับอย่างที่ผมได้รายงานคะแนนไปทั้งหมดนะครับ นี่คือ 100% แล้วนะครับ
กรณีบัตรเลือกตั้งนิวซีแลนด์ที่มีการทบทวนตามที่คุณศรีสุวรรณร้องขอ